ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ วิตามิน บี สอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวัน ดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากธรรมชาติเฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าวนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home กับดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์ เราพบกันวันจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเวลาก่อนอาหารกลางวันแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันวันอังคารกับอาจารย์ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อนะคะ ที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศด้วยนะคะเนี่ยมีเรื่องราวจากต่างประเทศเล่าให้ฟังหรือว่าไปติดตามข่าวสารเมืองไทยอยู่ในต่างประเทศด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็ก็เรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่เพิ่งเป็นข่าวออกมา อย่างที่เราทราบเมื่อเมื่อวานนี้ใช่ไหมตอนตอนเย็นๆของเราก็ทราบข่าวว่ารางวัลโนเบลสาขาการแพทย์เนี่ยสำหรับปีนี้เนี่ยมอบให้กับ นักวิจัยสองคนนะครับ
ค่ะ
ในในคนที่ทำการวิจัยเรื่องของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
ค่ะ
Messenger อาร์ เอ็น เอ
ค่ะ
คนที่ได้รางวัลสองคนเนี่ยคือ Professor Katalin Kariko คนนี้เป็นผู้หญิงนะครับเป็น
อ่ะ
professor อายุ หกสิบแปด ปี มีความเชี่ยวชาญด้าน biochem biochemistry นะครับ คือรู้เรื่องเกี่ยวกับเคมีทั้ง เคมีวิทยา อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นทั้ง เป็นคนที่เป็นทั้งเป็นทั้งหมอ
อืม
หมอดริวไวส์แมนเนี่ยแล้วก็เป็นนัก
ค่ะ
professor ด้วยคือได้ปริญญาเอกด้วยนะครับ คนนี้อายุ หกสิบสี่ ปี มีความเชี่ยวชาญด้านระบบภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
immunologist สองคนเนี่ยเขา จริงๆแล้วเขาเขาเขาบอกเจอกันโดยบังเอิญที่หน้าเครื่องซีร็อกสมัยก่อนเราใช้เครื่องซีร็อกกันเยอะ
ค่ะ
เมื่อประมาณเอ่อสามสิบปีที่แล้ว เราสองคนเนี่ยคุยกันเรื่อง M เรื่อง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยนะครับ ก็เลยตกลงกันว่าอ่ะเรามาช่วยกันดีกว่านะครับ
โอ้โหนี่มันเป็นพรหมลิขิตนี่ <laughs> พูดตามแบบช่องสาม
เป็น ลิขิตเลยสองคนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากเลยนะครับ professor เอ่อคาริโคนี่เป็นคนที่แบบชอบคุยเฮคุยสนุกเป็นผู้หญิงที่ที่เอ่อสามารถที่จะชอบคุยชอบเล่าชอบอะไรต่างๆแต่ professor เอ่อแต่แต่คุณหมอไวส์แมนเนี่ยจะเป็นคนที่พูดน้อยภรรยาเขาเอ่อพูดติดตลกนะว่าคงจะมีโควต้าว่าวันหนึ่งจะพูดกี่คำแล้วส่วนใหญ่จะไม่ยอมรับเลยนะ
ก็สาวฮังการีนนะสาวฮังการีนก็อาจจะแบบว่าครื้นเครงนิดนึงนะคะ
ใช่ ไอสาระที่สำคัญคือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ย messenger อาร์ เอ็น เอ เนี่ยคือนึกนึกภาพนะครับ แนวคิดเกี่ยวกับเอ่อ messenger อาร์ เอ็น เอ เนี่ยเป็นแนวคิดถอยหลังไปหลังจากนั้นอีกสิบปีคือประมาณหนึ่งพันเก้าทศวรรษเก้าแปดศูนย์
คือถ้านับก็คือสี่สิบปีที่แล้วถูกไหมอาจารย์ว่าเขาเจอกันที่หน้าถ่ายเครื่องเอกเครื่องเอกสารสามสิบปี
แล้วนะครับ เจอกันเจอเจอกันเมื่อสามสิบปีที่แล้ว แต่ว่าแนวคิดพวกนี้ที่ทั้งสองคน
ก่อนหน้านั้นสิบปี
ทำ ใช่
เป็นสี่สิบปีนะสำหรับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อ่า
ได้รางวัลโนเบลนะผมมองว่าง่ายรางวัลโนเบลนี้ไม่ง่ายนะครับคือ
ค่ะ
นึกภาพพวกนี้เขาทำงานต่างคนต่างทำงานมาสิบปีมาเจอกันที่เครื่องซีร็อกซ์แล้วบอกอ้าวเรามาคุยเรามาช่วยกันดีกว่าแนวทางอันนี้คือแนวทางที่จะคิดที่จะใช้เอาเอ่อ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คือ messenger อาร์ เอ็น เอ เนี่ยนะครับ messenger อาร์ เอ็น เอ มันเหมือนกับคำสั่ง
ค่ะ
messenger คือคือคือเอ่อ messenger คือ messenger อะนึกออกไหมครับคนเอาคำสั่ง
ส่งสารคนส่งสาร
คนส่งสาร อาร์ เอ็น เอ เนี่ยก็คือคำสั่งที่หน้าตาเหมือนกับ ดี เอ็น เอ ของร่างกายเราเนี่ยของเซลล์เราเนี่ยไปสั่งให้เซลล์เนี่ยทำโปรตีนโน่นนี่นั่นนะครับคือคำสั่งนะ
คือปลอมตัวเป็นคำสั่งเป็นปลอมตัวเป็นตัวเราเพื่อจะไปสั่งตัวเราถูกไหมอาจารย์
ใน ในทำนองนั้นใช่คือนึกออกไหมเซลล์เนี่ยเขาก็มี
อ่ะ ขั้น impossible มาก
เซลล์เนี่ยเหมือนกับมีกองบัญชาการใหญ่คือ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เนี่ยก็จะสั่ง อาร์ เอ็น เอ ของตัวเองไปบอกให้โปรตีนทำโน่นทำนี่ทำนั้นเพราะเซลล์มีหน้าที่โน่นนี่นั่นสมมติเซลล์ผิวหนังก็ต้องทำหน้าที่ผิวหนังไปเรื่องครับเซลล์โน่นทำนี้ก็ทำไปแต่พอเขาค้นพบวิธีว่าเอ๊ะเราปลอมคำสั่งได้นี่เราสร้างคำสั่งได้นี่ก็เลยมาคุยกันว่าเออเราเอาเนี้ยไปใช้รักษาโรคเขาก็ตั้งใจจะไปรักษาโรคคราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือช่วงนั้นเนี่ยทศวรรษ เก้าสิบ เนี่ยนักวิทยาศาสตร์คนอื่นบอกเฮ้ยคุณอย่าไปเสียเวลาเลยนะครับเพราะว่าถึงจะมี messenger นี่ก็จริงเนี่ยแต่ messenger เนี่ยปรากฏว่าเข้าไม่ถึงเลยเซลล์เขาไม่ยอมรับเนี่ยว่าเฮ้ยของใครมาจากไหนอะเรื่องอะไรจะให้เขาไปทำให้ใช่ไหมครับคือหนึ่งคำสั่งก็ไม่ยอมทำด้วยแล้วสองเนี่ยโดนระบบภูมิคุ้มกันต่อต้านแล้วก็เกิด
ปลอม อืม
inflammation คือเกิดการเอ่อ
อ่าแล้วแพ้ภูมิอะไรประมาณนั้นใช่ไหมอาจารย์
เอ่อ ใช่ครับใช่ครับอยู่มากเลยนะครับเอ่อ
อืม
ก็เลยหลายคนไม่สนใจสองคนเนี่ยก็พยายามทำต่อจนกระทั่งแม้แต่ professor คาริโกเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยถูกย้ายออกจากคณะเลยนะให้ไปอยู่ไกลๆบอกเฮ้ยถ้าไปทำเนี่ยไปทำไกลๆไม่มีใครสนใจหรอกนะครับนี่ที่มหาลัยเพนซิลเวเนียที่อเมริกา
อ่ายูเพนเขาอยู่ยูเพนนี่อาจารย์สมเกียรติต้องภูมิใจแน่เลยศิษย์เก่ายูเพน
ครับแต่เขาบอกว่าเนี่ยแกถูกย้ายออกจากคณะเลยนะให้ไปอยู่ไกลๆอยู่ไกลไปทำแล้วก็แล้วก็หาเงินยากมากบอกว่าหาเงินยากมากแต่ก็ทำไปจนประสบความสำเร็จอย่างที่เราทราบกันเพราะว่าตอนตอนปี
ค่ะ
สองพันห้า นึกภาพนะครับหลังจากปี เก้าสิบ เนี่ยเขาทำงานร่วมกันอีก สิบห้า ปีอีก สิบห้า ปีกว่าจะออก paper มาได้ว่า รู้แล้ววิธีทำยังไงรู้วิธีปรับไอ้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ย ให้ เข้าไปสั่งให้เซลล์ทำโปรตีนได้ละนะครับรู้วิธีที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่ได้ไปต่อต้านมากแล้วไม่ได้เกิดการอักเสบ inflammation มหาศาลแล้ว
ค่ะ
ออกมาปึ้งเขาก็นึกโอ้โหสบายแล้วตอนนี้บริษัทยาต้องวิ่งเข้ามาหา ไม่มีใครสนใจอีกเหมือนกันนี่ สองพันห้า นะครับเพราะว่ามันต้องมีเรื่องของระบบการขนส่งไอ้ตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยเข้าไปในเซลล์คือนาโนพาร์ติเคิลไอ้ถุง
อ๋อ ยาก
nanoparticle ซึ่งยากมาก
อืม
แต่ก็มีลูกศิษย์มีมีลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ยที่ไปเรียนที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยก็เลยไป พัฒนาต่อจนกระทั่งคนเนี้ยลูกศิษย์คนเนี้ยในที่สุดแล้วก็เป็น co-founder ของบริษัทโมเดอร์นา นะครับของบริษัทโมเดอร์นาซึ่งอย่างที่เราทราบบริษัทโมเดอร์นาคือคนที่ผลิตไอ้
ค่ะ อืม
วัคซีนโมเดอร์นาของโมเดอร์นานี่แหละนะครับแล้ว professor เอ่อ professor คาริคาวนี่ก็เป็นคนเอ่อเป็นคน Hungarian ใช่ไหมครับก็ในที่สุดแล้วก็ไปเป็นเอ่อไปไปไปร่วมกับบริษัทเอ่อ BioNTech นะครับแกก็ได้ไปอยู่กับบริษัท BioNTech บริษัท BioNTech ก็คือบริษัทที่ทำวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ กับกับ Pfizer ไอ้โทษกับเอ่อกับ Pfizer ก็ได้ได้วัคซีน Pfizer นี่แหละ
ก็เลยก็เป็นอาจารย์กับลูกศิษย์แยกกันไปสองบริษัทคนหนึงไปโมเดอร์นาลูกศิษย์ไปโมเดอร์นาอาจารย์ไปไฟเซอร์
คือ ใช่
ของเจ้ามาที่มีเอ็ม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเอ่ออาจารย์คาริโคนี่ก็ได้ไปเป็นเอ่อ
อาร์ เอ็น เอ
เอส วี พี นะครับเป็น Senior Vice President ของ BioNTech
อืม
ในช่วงปี สองพันสิบสาม ถึงสองพันยี่สิบสอง นะครับ
ค่ะ
สองคนนี้ก็เลยได้รางวัลโนเบลไปในที่สุดนะครับแต่เล่าให้ฟังนี่เล่าให้ฟังยาวๆเนี่ยเพราะให้เห็นว่าการได้รางวัลโนเบลนี่ไม่ใช่ง่ายนะ
หลายสิบปีมาก
แนวคิดมีแนวคิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์
อืม
เจอกันสองคนเพราะคนหนึ่งเนี่ยเก่งด้านนึกออกไหมเก่งเก่งด้าน biochem อีกคนหนึ่งเก่งด้าน
โอเค
immunology คือเรื่องระบบภูมิคุ้มกันแล้วสองคนพอดีมาคุยกันแล้วก็คล้ายๆกับอ่ะถูกคอกันคุยกันร่วมกันพัฒนาอีกสิบห้าปีนะจากปีหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าๆใช่ไหมเก้าร้อยกว่าถึงมาถึงสองพัน
นะ
สองพันห้ายังต้องมีเวลาพัฒนาต่อไปอีกตั้งสิบ ห้าปี
ค่ะ
ถ้าไม่มีโควิดดีไม่ดีอาจจะไม่เกิดก็ได้หรือเปล่าเทคโนโลยี
ใช่ใช่ใช่อาจจะ
ก็เดิมทีเนี่ยเขานึกว่าเขาจะเอาอันเนี้ยไปรักษามะเร็งนึกออกไหมครับคือมะเร็งเนี่ยมันเป็นเอ่อเซลล์ของตัวเราเอง
อาจจะ อืม
ที่ร่างกายเราเองเนี่ย ไม่ได้มองว่าเป็นผู้ร้าย ฉะนั้นวิธีที่จะให้รู้ว่าเป็นผู้ร้ายก็คือเอา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยไปสร้างโปรตีนที่ ไปบอกว่าไอ้เซลล์มะเร็งเนี่ยเป็นเซลล์ผู้ร้ายไปเกาะเซลล์อย่างที่เขาทำกับโควิดนะครับ
อืม
สร้างส่วนที่แปลกของเซลล์มะเร็งให้เซลล์ของเราเนี่ยรับรู้แล้วไปฆ่ามันทิ้งเหมือนกับตอนที่เขาทำกับทำกับโควิดนี่แหละ ฉะนั้นเดิมทีเนี่ยเดิมทีคิดว่าจะทำอย่างนั้นนะครับคิดว่านี่นี่คือเล่าให้ฟังว่ารางวัลโนเบลอันนี้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ที่อยากจะคุยก็คือเรื่อง เรื่อง Soft Power ละ
ค่ะ
เปลี่ยนเรื่องแล้วทำไมคุยวันนี้เพราะวันนี้พอดีเดี๋ยวเขาจะมีการประชุมกันที่ทำเนียบครั้งแรกของคณะกรรมการ Soft Power ของไทย
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังเร็วๆว่าเรื่อง Soft Power เนี่ย จริงๆแล้วแนวทางเดิมแนวคิดเดิมเนี่ยเป็นแนวคิด ของนักวิชาการของอเมริกันนะครับ
อืมค่ะ
ที่คิดในเชิงของการว่าเอ๊ะประเทศอเมริกาเนี่ยไม่ควรจะแค่มีแต่ hard power เท่านั้นนะครับแต่ควรจะมี
ค่ะ
soft power ด้วย
ค่ะ
hard power ก็คืออำนาจทางด้านการทหารอำนาจทางด้านเศรษฐกิจอย่างเช่นเราจะไม่ให้นำเข้าไม่ให้ส่งออกหรืออำนาจทางการเงินอย่างเช่นไม่ให้คุณใช้เงินดอลลาร์ใช้เงินดอลลาร์ก็บอกอเมริกาเนี่ยควรจะมีอำนาจอื่นด้วยนะครับแนวคิดของของ
ค่ะ ค่ะ
professor Joseph Nye มหาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ย ก็พูดถึงว่าเอ๊ะถ้า soft power เนี่ยคือความสามารถที่จะโน้มน้าวประเทศอื่นๆได้ โดยมีแนวคิดหรือมีวัฒนธรรม หรือมีความน่านิยมต่างๆที่ทำให้ประเทศอื่นเนี่ยคล้อยตามไป
ค่ะ
เช่นแนวคิดเกี่ยวกับประชาธิปไตยแต่มันก็ถูก ปรับเปลี่ยนมาจนกระทั่งตอนทศวรรษ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยทั้งประเทศญี่ปุ่นและประเทศเกาหลีใต้เนี่ย
ค่ะ
เราก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะเขาใช้เขาพยายามพัฒนา Soft Power ดีกว่ามาถึงวันนี้เนี่ยเกาหลีใต้เนี่ยถือว่าเป็น success story เลยอย่างที่เราทราบใช่ไหมครับแต่แต่อยากให้เล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า เขาเนี่ย ใช้ตัวที่ขับเคลื่อนเนี่ยเรียกว่า Korea Creative Content Agency
อืม
คอกา Keyword คือ Creative Content
ค่ะ
Creative คือต้องสร้างคอนเทนต์นะครับ
ค่ะ
มันต้องมีสาระที่ทำให้คนคล้อยตาม นะครับอันนั้นที่หนึ่งอันที่สองที่สำคัญก็คือคอนเทนต์เนี่ยมันต้องส่งออกได้ทั่วโลกเพราะว่า เวลาคุณบอกคุณจะทำ Soft Power เนี่ยคุณต้องสร้างให้คนทั้งโลกเขาเลื่อมใส
ค่ะ
เป็น export ทั่วจริงๆแล้วเกาหลีใต้เนี่ยเขาถึงขนาดที่ว่า เขาวัดเลยว่าเขาส่งออกได้มูลค่าเท่าไหร่ซึ่งตัวเลขล่าสุดเขาคาดการณ์ว่าปีนี้เขาจะส่งออก Creative Content ที่เขาคำนวณเนี่ย สามหมื่น ล้านเหรียญขึ้นประมาณกว่าหนึ่งล้านล้านบาทประเด็นที่ตามมาน่าสนใจคือช่วงโควิดเนี่ยเขาคำนวณว่าการส่งออก Soft Power ของเขาเนี่ยไม่ได้ลงเลย นะครับขึ้นด้วยซ้ำ สองศูนย์หนึ่งเก้า สิบสอง สิบสอง เอ่อ หมื่นสองพันล้านเหรียญ สองศูนย์สองศูนย์ หมื่นหกพันล้านเหรียญ สองศูนย์สองหนึ่ง สองหมื่นล้านเหรียญ น่าสนใจตรงที่ว่า นะครับแม้จะมีโควิดก็ส่งออกได้ครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเราอาจจะมาถูกทางก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าทำ Soft Powe ให้มันมีพลังอย่างอย่างมีประสิทธิภาพถูกไหมคะอาจารย์
ต้องมีสาระต้องมีคอนเทนต์ครับ
อ่า มี Creative Content ค่ะ ต้องมีเรื่องราวที่มัน น่าสนใจสำหรับคนทั่วโลกด้วย ไม่ใช่แค่คนกลุ่มเล็กๆด้วยนะคะอาจารย์ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อวันอังคารหน้านะคะ อาจารย์ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ อาจารย์ดร.ศุภวุฒิและดิฉันศิริบูรณ์ก็ลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกันไปก่อนนะคะ พบกันพรุ่งนี้เรื่องราวของสมุนไพรไทยวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์